Is right.
Check, check my baby G-Shock, said it's time. All my thoughts linked up, multiplying, no divide, dropping hit after hit, never miss.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ อี พี ที่ ห้า ในรายการ Hair Salon Guide Tuber นะคะ ใน อี พี ที่ สี่ นะคะ เราได้ทำ paint บาลายาจไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะลงสีบลอนด์ประกายหม่นนะคะ ซึ่งการวางสีเหมียวจะวางสีเทคนิคสลับนะคะ สีเข้มแล้วก็สว่างนะคะ เพื่อให้ประกายสีเนี่ยเขามีดูมีมิติขึ้นค่ะ จริงๆการลงสีบาลายาจนะคะ ลงได้หลายรูปแบบนะคะ ได้หลากหลายสีด้วยค่ะ เช่น สีเทาหม่น สีบลอนด์ประกายเขียว สีพวกพาสเทลก็สามารถลงได้เช่นกัน อยู่ที่เทคนิคของช่างแล้วก็ความชอบของตัวลูกค้าเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำสีผมได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการผสมสีนะคะ จะแบ่งเป็น สอง ถ้วยนะคะ ถ้วยแรกนะคะ จะผสม แคร์บิว เคราติน แฮร์ คัลเลอร์ ครีม ค่ะ เค ศูนย์ เก้า และ เค ศูนย์ ห้า นะคะ เค ศูนย์ เก้า จะผสมทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เค ศูนย์ ห้า จะผสม ห้าสิบ กรัมนะคะ ส่วนถ้วยที่สองนะคะ จะผสม เค หนึ่งศูนย์ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เค ศูนย์ ห้า แค่ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ไฮโดรเจนนะคะ จะใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ถ้าใช้สี หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใช้ไฮโดรเจน หนึ่งร้อย กรัมเช่นกันค่ะ
Feels like I've been doing way too much, babe. Feels
ก็จะได้สองถ้วยแบบนี้นะคะ มีสีบลอนด์เข้มและบลอนด์สว่างนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะแบ่งผมเป็นสีช่อนะคะ และเริ่มลงจากช่วงโคนนะคะ ช่วงโคนเหมือนจะลงแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ลงโคนทั้งหมดแล้วค่อยมาลงสีสับหว่างกันนะคะ สองสี ช่วงโคนเราจะลงสีเข้มนะคะ ลงแค่หนึ่งนิ้วนะคะ
I know I messed it up, but in my soul, I feel a love for you that's out of control. Sometimes I feel like I could make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't.
เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะมาลงสีสลับกันนะคะ เพื่อเพิ่มประกายและมิติให้กับเส้นผมนะคะ แบ่งประมาณหนึ่งเซนนะคะ ลงในแนวตั้งนะคะ
Just can't change my emotions. Come on.
ก็จะลงสีเข้ม แล้วก็สลับไปสีสว่าง สีเข้ม สีสว่างนะคะ จะสลับช่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวช่วงด้านหน้านะคะ เราจะลงสีสว่างก่อนนะคะ
I just can't change my emotions.
ค่ะ ตอนนี้ก็ลงสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะจับเวลาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เม็ดสีเข้าไปเรียงตัวในเนื้อผมนะคะ ค่ะ ก็ครบเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพานางแบบไปล้างผมกันนะคะ
Like a wrecking ball, we can break them all to a higher ground.
We will not be found. We can win the game. We can go insane like a shooting star. Don't you like a wrecking ball? We can break them all.
ค่ะ Finish Look ของเราวันนี้นะคะ ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราทำบาลายาจกันไว้นะคะ สีบรอนซ์ประกายหม่นนะคะ ช่อที่เป็นช่อเข้มนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์ประกายน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้เฉดสีดูไล่ระดับกันนะคะ เวลาม้วนผมเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะสำหรับการดูแลเส้นผมหลังทำสีนะคะ ไม่ว่าจะผ่านการฟอกหรือทำสีที่ไม่ผ่านการฟอกมานะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ การใช้แชมพูที่มี พี เอช สูงๆนะคะ พี เอช ที่เป็นด่างเนี่ยจะทำให้สีค่อนข้างเฟดเร็วขึ้นนะคะ การลงน้ำทะเล การลงสระว่ายน้ำ เลี่ยงไม่ได้หรืองดไม่ได้ ก็อยากให้ใส่เป็นหมวกครอบก่อนที่จะลงเล่นน้ำสำหรับการใช้ความร้อนบนเส้นผมนะคะ เส้นผมที่ไม่ได้ผ่านการฟอกนะคะทำสีปกติอยากให้ใช้ความร้อนอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ ส่วนผมที่ผ่านการฟอกมาอยากให้ใช้ความร้อนไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี หน้าเราจะมาทำสีอะไรกันอีก เดี๋ยวเรามาติดตาม Hair Salon Guide Tuber ใน อี พี ต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Like a wrecking ball, we can break them all to a higher ground. Don't you wanna stay?